สวัสดีครับ เมื่อวานวันที่ 16 กันยา 2563 เป็นวันที่ผม ศึกษาผ่านออนไลน์วิธีตั้งเพจ ได้สำเร็จ ทำให้ผมสามารถตั้ง เพจ ชุมชนโสดาโพธิสัตว์ ได้สำเร็จ ก่อนหน้านี้พยายามจะทำแต่ก็เหตุปัจจัยไม่ถึง แล้วก็ทำไม่เป็น แต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ทำจนสำเร็จ ก็เลยอยากจะฝาก ชาวโสดาโพธิสัตว์ แล้วก็ ผู้สนับสนุนทุกฝ่ายนะครับว่า บัดนี้ กลุ่มโสดาโพธิสัตว์ได้ตั้งชุมชนโสดาโพธิสัตว์ ขึ้น บน Facebook เรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้านี้ก็ได้ เห็นแนวของ ท่านแม่ชีสันสนีพูดเรื่อง รู้สึกเขาจะมีชุมชนโพธิสัตว์อยู่แถวต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็ เห็นกิจกรรมมากมายของบินบรรลือฤทธิ์ ที่ออกไปช่วยเหลือประชาชน เอาเงินเอาอะไรไปให้นะเป็นล้านๆรู้สึกเมืองไทยเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ผมเองก็มาจาก การเรียนรู้ วิธีการช่วยเหลือสังคมแบบนี้ จากองค์กรพุทธฉือจี้ในไต้หวันนะครับ เขาทำกันมา อย่างน้อย 40 ปีแล้วนะครับ เราเพิ่งเริ่มต้นนะ จากวันแรกที่เราตั้งกลุ่ม โสดาโพธิสัตว์วันที่ 9 เมษายนนะครับ วันนี้ก็ เลยครึ่งปีแล้ว ถือว่า พอจะ หายใจจากระดับปริ่มน้ำขึ้นมาเหนือน้ำได้แล้ว ได้รับการสนับสนุนค้ำจุน จากหลายฝ่ายทั้งเพื่อนทั้งพี่น้องทั้งคนรู้จัก โดยเฉพาะกลุ่มที่ทำงาน ลงไปสำรวจเนี่ยจะเป็นกลุ่ม ชาวอโศกที่มี คุณวุฒิคือได้ถือศีลห้าละใบมุกกินมังสวิรัติมา นับ สิบปีเลยทีเดียวทีมงานนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ด้าน การทำงานภาคประชาชนพอสมควร ไม่ว่าจะเป็นคุณเสกคุณโย ท่านสุพันธ์ คุณเกตแก้ว ที่อยู่ขอนแก่น แล้วก็ คุณพานุพิทักษ์เผ่าที่ภาคใต้สงขลานะครับผมอาจจะเอ่ยชื่อไม่ครบ แล้วเราก็กำลังขยายเครือข่ายออกไป ติดต่อทาบทามผู้ที่เป็นชาวโศกและทำงานภาค พื้นที่นะครับให้ ลงไปสำรวจ ในขณะที่สังคมไทยขณะนี้มี เรื่องราวให้เราได้เห็นได้ศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตของแนวความคิดใหม่ที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรามีปัญหาเรื่องชายแดนภาคใต้เรามีปัญหาโควิดในยุคนี้ กลุ่มโสดาโพธิสัตว์จะ พลิกวิกฤตเป็นโอกาสมองทุกเรื่องเป็นการให้เกียรติชื่นชมมองบวก และเอื้ออาทรนะครับ ผมรู้สึกประทับใจ เมื่อเช้าก็ได้เห็นคลิปของสมเด็จพระเทพนะครับผมอาจจะออกชื่อ ราชทินานามไม่ถูกนะครับ ได้ร้องเพลง ตื่นเถิดชาวไทยรักเมืองไทยอะไรเงี้ยโอ้โหรู้สึกซาบซึ้งมาก แล้วก็ยังมีอีกคลิปหนึ่งเป็น PDF ที่ ส่งภาพ พระราชกรณียกิจของพระราชการที่ 9 นะครับ คนทำเนี่ยก็ควรจะเป็นคนในพระราชวังทำออกมาสวยสดงดงามทำให้เราระลึกนึกถึงความยิ่งใหญ่ของการเสียสละ ของพระมหาโพธิสัตว์ คือรัชกาลที่ 9 และก็ พระราชวงศ์ทั้งหลายที่ ได้ปรับเปลี่ยนแนวคิดจาก ฐานะดอนศักดิ์สูงๆเนี่ยลงมาติดดินลงมาเยี่ยมเยียนประชาชนช่วยเหลือประชาชน จนทุกวันนี้ก็เป็นที่ ครองใจของประชาชนนะครับ ผมรู้สึกเลยว่ากลุ่มโสดาโพธิสัตว์ซึ่ง กำลังจะขยายขึ้นไปเครือข่ายเนี่ยเราจะเดินตามรอยพระราชกรกิจนี้นะครับ เราจะ ภาคเพียรให้เพิ่มขึ้นแล้วก็สร้างเครือข่ายให้มากขึ้นเชื่อมโยงกับคนให้มากขึ้นนะ ผมรู้สึกเลยว่าเรา ได้ทำ สิ่งนี้คล้ายๆกับ รัฐบาลนะเพราะว่ารัฐบาลก็ต้อง อนุมัติงบให้กับ กระทรวงต่างๆกระทรวงต่างๆลงไปถึงประชาชน เราในฐานะที่เป็นเอกชนฐานะที่เป็น ชาวพุทธและก็ชาวศาสนาอื่นๆซึ่ง กลุ่มโสดาโพธิสัตว์เนี่ยจะไม่มีขอบเขตกั้นขวางเราจะทำงานร่วมกับ ศาสนาอื่นๆภาษาอื่น คนต่างผิวต่างพันธุ์ต่างภาษาได้ ตามรอยอย่างเช่นที่ คุณธรรมในด้านศาสนาพุทธทำไว้นะครับ เราจะเป็นคนที่มีศีลห้าแล้วก็มีจิตใจเมตตาที่จะลงไปทำไม่ใช่เมตตาเฉยๆนะครับจะเป็นเมตตาพาธรรม แล้วก็จะเรียนรู้จากองค์กรต่างๆ เพื่อเอามาพัฒนาตนเองแล้วก็สร้างเครือข่ายของ ชุมชนโสดาโพธิสัตว์บนออนไลน์แล้วก็มีลงไปภาคปฏิบัติจริง เราจะขับเคลื่อนเราจะอบรม คนเหมือนกับระบบพี่เลี้ยงมีน้องเลี้ยง เหมือนระบบแม่ไก่ดูแลลูกไก่ นะครับ ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรา จะทำให้มากขึ้นกับทีมงานนะครับหวังใจว่า สิ่งนี้จะเป็นประโยชน์เรารู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของประเทศนี้แหละแล้วเราก็สามารถที่จะประชุม อนุมัติช่วยเหลือคน ได้ทันทีโดยไม่ต้องรองบประมาณ แต่ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ก็คือจะต้องอาศัย ความเสียสละของคนไทย หรือคนต่างชาติที่เริ่มบริจาคเงิน ให้มานะครับเมื่อได้ยินกิตติศัพท์ของ กลุ่ม โสดาโพธิสัตว์ภาษาจีนเขาเรียกว่า ผู้ถือศีลห้า แล้วก็เดินสายโพธิสัตว์ภาษาจีนจะเรียกว่าอะไรดีครับเรียกว่า เหรินเจียนผูซ่านะครับเหรินเจียนผูซ่าโพธิสัตว์ ในมวลมนุษย์หรือเรียกว่า อูเจี้ยผูซ่าก็คือว่าโพธิสัตว์ศีลห้าก็ได้นะครับ ก็ขอทำคลิปนี้เพื่อรายงานให้ สำหรับทีมงานและก็ผู้มีอุปการะคุณทราบว่า เราเริ่มภูมิใจเราเริ่มมีความสุขที่ได้เดินตามรอย มหาบุรุษชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็นโพธิสัตว์ ต่างชาติหรือ พระพุทธเจ้าซึ่งเป็นคนอินเดียและเราคนไทย เราเป็นคนจีน เราเป็นชาวพุทธชาวมุสลิมชาวคริสต์ทั้งหลายในประเทศไทยเนี่ย จะทำให้เมืองไทยเป็นเมืองที่มี ชุมชน โพธิสัตว์เป็นชุมชนโสดาที่ถือศีลห้าแล้ว ลงสู่ ภาคสนามช่วยเหลือสังคมต่อไปขอบคุณครับ